สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูพูดแต่ประโยคเดิมใช่ไหมลูก <laughs> นะคะ วันนี้พบกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันอะไรแล้วคะเด็กๆ วันศุกร์แล้วนะคะ เดี๋ยวอีก2วันแล้วก็จะได้หยุดแล้วนะคะ งานในวันนี้ก็ไม่เยอะเลยนะคะลูกๆ เพียงหนูฟังให้เข้าใจแล้วหนูก็จะทำได้นะคะ ค่ะ วันนี้เรื่องอะไรเอ่ย หน้าคุณครูบางเรื่องนะคะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวน 0 ถึง 20 นะคะ เรียงลำดับจำนวนก็จะมีอยู่2แบบนะคะ ก็เรียงจากน้อยไปหามาก แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเนื้อหาในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เด็กๆ เมื่อเรียนในวันนี้แล้วเด็กๆ สามารถเรียงลำดับ จำนวน 10 ถึง 20 ได้นะคะ เวลาเรียงลำดับก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณ 3-5 จำนวนนะ เด็กๆ คนไหนสามารถเรียงลำดับตัวเลขได้อย่างถูกต้องก็จะผ่านจุดประสงค์นี้นะคะ เราไปดูกันเลยครูกุ้งเสียงเบาหรือเปล่าเอ่ย นะคะ ไปเลยนะคะ ข้อตกลงในห้องเรียนก็คือ 2 ตาดู 2 หูฟัง สมองคิด มีสติ เรียนรู้อย่างฉลาด ไม่เข้าใจให้ทักไลน์ถาม แล้วทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆนะคะ ไปเลยค่ะ เด็กๆเรามาดูนะคะ เด็กๆเห็น รูปอะไรบ้างคะเด็กๆมียางลบกับดินสอใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอ่ะสีส้มๆอ๋อกบเหลานะคะ เด็กๆเรามานับสิคะลูก ยางลบมีกี่ก้อนคะ ยางลบ 2 4 ยางลบมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ยางลบมี 14 นะคะ 14 นะคะ นี่ครูวงกลมไว้แล้วนะลูกนะ ต่อไปดินสอลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ดินสอมี 17 แท่งค่ะ ครูวงกลมสีน้ำเงินไว้นะคะ ต่อไปยาอะไรลูก กบเหลาดินสอใช่ไหมคะกบเหลาดินสอมีเท่าไหร่คะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 กบเหลาดินสอมี 11 เห็นไหมคะ คราวนี้คุณครู แสดงจำนวนบนเส้นจำนวนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก คราวนี้มาดูนะคะจำนวนใดน้อยที่สุดคุณครูพูดจำนวนไม่ชัดเลยลูก จำนวนใดน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ11ใช่ไหมลูก11นะคะถ้าเกิดเราจะมองในมุมที่แบบว่าเส้นจำนวนคุณครูเคยบอกครั้งที่แล้วว่า จำนวนใดอยู่ทางซ้ายสุดหรืออยู่ใกล้ศูนย์ที่สุดก็จะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ใช่ไหมคะแปลว่า11น้อยที่สุดนะคะ ต่อไป เรามาดูแล้วจำนวนใดมากที่สุด จำนวนใดมากที่สุดก็คือ17 17อยู่ทางขวาสุดของเส้นจำนวนก็คือพูดง่ายๆก็คือ17อยู่ใกล้20มากที่สุด ใช่ไหมลูก17อยู่ใกล้20มากที่สุดแปลว่า17มากสุดใช่ไหมคะ แล้วจำนวนใดอยู่ตรงกลางเอ่ย จำนวนที่อยู่ตรงกลางก็คือ14แปลว่าถ้าเกิดเราเรียงลำดับจำนวนนะคะจากมากไปหาน้อยดูปากคุณครูลูกจากมากไปหาน้อยนะคะเราก็จะได้ว่า17มากที่สุด ใช่ไหมคะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ11แล้วก็จำนวนไหนที่อยู่ตรงกลางคะตรงกลางก็คือ14ใช่ไหมคะ14อยู่ตรงกลางอันนี้เรียงลำดับจำนวน3จำนวนนะคะ มี11 14แล้วก็17นะคะอันนี้คือเรียงลำดับ3จำนวนนะคะป.1 เราจะเรียงลำดับจำนวน3จำนวน4จำนวนแล้วก็มากที่สุดก็คือ5จำนวนนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดท้ายเล่มนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ทำนะลูกนะแต่ตอนนี้เด็กๆต้องฟังคุณครูให้เข้าใจก่อนนะคะ ถัดไปเลย เรามาดูสไลด์ถัดไป เด็กๆช่วยคุณครูกุ้ง คิด หน่อยนะคะเป็นโจทย์ข้อใหม่แล้วนะเป็นโจทย์ข้อใหม่แล้วนะคะ มีเลขอะไรบ้างลูก16 10 19 14อันนี้เป็นการเรียงลำดับตัวเลขนะคะ4จำนวนแล้วนะ มี16มี10มี19แล้วก็14ค่ะ จำนวนใดน้อยที่สุด เขาบอกมาแล้วก็คือ10ใช่ไหมคะ10น้อยที่สุดเลยนะนี่ ถ้าเด็กๆนึกภาพไม่ออกเด็กๆลองขีดเส้นจำนวนดูนะคะ10น้อยสุดเลยนะ10น้อยสุด แล้วตัวไหนมากสุด มากสุดอยู่ใกล้20ที่สุดก็คือ19นั่นเองนะคะ คุณครูก็เอาตัวเลขมาเขียนลูกน้อยสุดนะคะน้อยสุดก็คือ10มากสุดก็คือ19คราวนี้เรามาดู แล้วตัวเลขถัดไปมากกว่า10นะลูก 10ตอนนี้เหลือเลขอะไรคะ เหลือเลข14กับ16มากกว่า10ก็มี14กับ16ใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูจะเรียงตัวเลข เนาะเรียงตัวเลข จาก14ไป16นะคะ ก็คือมีตัวเลข2ตัวที่เรายังไม่ได้เอามาเขียนใช่ไหมคะก็คือ16กับ14เนาะ แต่ถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดเขาให้เรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากหนูก็ได้ว่า10 14 16แล้วก็19ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการ มองในการ หาจำนวนน้อยที่สุดมาเขียนไว้ก่อนแล้วก็จำนวนมากที่สุด มาเขียนไว้ก่อนนะคะแล้วก็เหลือจำนวน อีก2จำนวนเราก็มาวิเคราะห์กันว่าเราจะเขียนอะไรต่อไปนะคะ โจทย์ข้อ นี้นะคะ โจทย์ข้อเดิมอยู่นะลูกนะคราวนี้เหลือเลขคุณครูกุ้งเริ่มไปละ เวลาคุณครูกุ้งพูดเร็วก็จะตะขิดตะขุกนิดนิดนึงนะลูกนะขออภัยด้วยนะคะคุณครูกุ้งจะพูดช้าลงกว่าเดิมนะคะ เมื่อกี้ สไลด์เมื่อกี้นะคะเหลือเลข16กับ14นะลูกเนาะคราวนี้เรามาจะมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ น้อยไปมาก มี14กับ16อันไหน มีอยู่10แล้วเนาะเรียงจากน้อยไปหามาก เด็กๆจะเอาตัวเลขตัวไหนมาเติมต่อตรงนี้ดีคะ10แล้วก็เป็นอะไรดีคะ เป็น16เลยไหม ไม่นะคะ เรียงจากน้อยไปหามาก ตัวเลขไหนนะมากกว่า10จะค่อยๆเพิ่มขึ้นลูกมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ มันเลขมันจะไม่กระโดดนะลูกนะ10แล้วก็เป็น14นะคะ แล้วก็ค่อยเป็น16เนาะ คราวนี้กลับกัน เอาจำนวนมากมาไว้ด้านหน้าบ้างมาไว้ตรงหัวแถวเลยเนี่ย นะคะมาไว้ตรงด้านหน้าหัวแถวเลยนะคะเรียงลำดับจากมากไปน้อย เราก็เอาจำนวนมากมาเขียนไว้เลยนะคะหัวแถวเลย ท้ายแถวก็คือจำนวนน้อยนะคะ เห็นไหมคะ มีเลข16กับ14ที่เรายังไม่เอามาเขียนลูก คราวนี้เราจะมาเรียงลำดับจากมากไปน้อย มากเป็นอันดับ ที่2ต่อจาก19ก็คือเลขอะไรลูก ก็คือเลข16นะคะ มากเป็นอันดับถัดมา มากเป็นอันดับถัดมาต่อจาก16ก็คือ14เห็นไหมคะ เมื่อโจทย์กำหนดตัวเลขมาให้4จำนวนนะคะเขาก็จะกำหนดบอกว่าให้เรียงจากน้อยไปมากเราก็จะได้10 14 16 19เนาะ แต่ถ้าเกิดโจทย์กำหนดให้ว่าเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะเราก็จะได้ 19 16 14 10 เห็นไหมคะ อันนี้น้อยน้อยก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือน้อยไปมาก ถ้ามากไปน้อยก็คือจากมากๆมันก็ค่อยน้อยลงน้อยลง 19 16 14 10 9 8 7 ก็คือน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆน่าจะพอเข้าใจอยู่บ้างเนาะ ถ้าไม่เข้าใจให้ผู้ปกครองทบทวนอีกรอบนึงนะคะ คราวนี้เด็กๆเรามาดู โจทย์กำหนดให้มีเลขมา3จำนวนนะคะ มีเลขมา3จำนวนลูกมีเลขอะไรบ้างคะ12 20 16ให้ตัวเลขมา3จำนวน ให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ เอามาก เอาตัวเลขที่มากมาเขียนไว้ก่อนเลย 12 20 16 ไม่ใช่สัดส่วนนะลูก ไม่ใช่ 3 4 24 3 5 สูง100กว่าๆไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สัดส่วนนะลูก เป็นตัวเลขนะคะ มี 12 20 16 เด็กๆจะเอามาเรียงจากมากไปน้อยยังไงดีเอ่ย เอามากมาเขียนไว้ก่อนนะคะ เลขไหนมากสุดลูก เลขที่ใกล้จำนวน 20 ก็ 20 นี่แหละเนาะ มากสุดแล้ว <laughs> นะคะ ก็เอา 20 มาเขียนไว้ก่อนเลยนะคะ เลขไหนใกล้ศูนย์ที่สุด มี 12 กับ 16 ค่ะ เลขไหนน้อยสุดเลยใกล้ศูนย์ที่สุดเลย ก็คือ 16 ก็คือ 12 นะคะครูกุ้งพูดผิด เห็นไหมคะ เราก็เจอเลขตรงกลางก็คือ 16 เห็นไหมคะ ก็จะได้ 20 16 12 เนาะ ถ้าเรียงจากน้อยไปมากบ้างล่ะลูก บางคนอาจจะโอ้ครูกุ้งง่ายมากเลย เขียนกลับกันค่ะ เอา 12 มาเขียน เอา 16 มาเขียน แล้วก็เอา 20 มาเขียน คือเขียนกลับกันเนาะ แต่ถ้าเกิด ทำไปทีละ step เนาะ บางคนอาจจะยังคิดแบบ ข้าม step ไม่ได้ เด็กๆก็ลองคิดแบบมีขั้นตอนนะคะ เด็กๆก็เอา ถ้าโจทย์บอกว่าเอาจำนวนจากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากน้อย เอาน้อยๆ จำนวนไหนอยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุดคะ นักเรียนลองนึกทางด้านฝั่งเนี้ย ด้านซ้ายมือ จำนวนที่ใกล้ศูนย์ที่สุดก็คือ 12 เห็นไหมครูกุ้งเขียน 12 ไว้เลย แล้วจำนวนไหนที่ใกล้ 20 มากที่สุดก็คือตัวมันเองนั่นแหละ ก็คือ 20 มากสุดแล้วนะคะ แล้วตัวอะไรที่ยังไม่ได้มาเติมจ้าก็คือ 16 นะคะ เวลาการเรียงลำดับตัวเลขนะคะป.1 จะเรียงจากจำนวน ไม่เกิน 20 นะคะ เด็กๆยังไม่เกิน 20 นะ ถ้าเกิน 20 ไปก็คือยังเกิน 20 ไปมันก็จะเป็นของประดับปโตขึ้นป2ป3นะคะป1เอาแบบเบาๆก่อน เอาแบบประมาณ1ถึง20 ก่อนนะคะ ไม่เกิน 20 นะลูกนะ เด็กๆถ้ายังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถ หยุดหน้าจอนี้ไว้แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนก็ได้นะคะ เนาะ คราวนี้ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อถัดไปเลยคุณครูกุ้ง มีโจทย์มาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์นะลูก ต้องทำโจทย์บ่อยๆนะคะ บางคนคิดว่าคุณครูทำโจทย์สักข้อ2ข้อ เสร็จละ ก็คือเสร็จ จบเรื่องนี้แล้ว ไม่ใช่นะลูก คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะคะ เขาเรียกว่าฝึกทักษะนะลูกนะ ฝึกทักษะ นะคะ วิชาภาษาไทยก็จะเป็นการท่องจำ การ สะกดคำเนาะ นะคะ แต่วิชาคณิตมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะกระบวนการคิดการวิเคราะห์นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำโจทย์บ่อยๆนะลูกนะ คราวนี้เด็กๆมาอ่านโจทย์พร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนลูกปัดนี่เป็นลูกปัดนะคะ และเขียนเส้นแสดงจำนวนลูกปัดบนเส้นจำนวน แล้วเรียงลำดับจำนวนลูกปัด จากมากไปน้อยนะคะ โจทย์บอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนลูกปัดก่อนนะ แล้วก็นำจำนวนไปแสดงบนเส้นจำนวนนะคะ2แล้ว แล้วก็ให้เรียงลำดับจาก มากไปน้อย เรียงลำดับลูกปัดจากมากไปน้อย โจทย์ให้ทำ3อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาทำอย่างแรกเลยก็คือนับจำนวนลูกปัดนะลูกนะ เด็กๆเราไปดูลูกปัดรูปแรกมีกี่อันคะ คุณครูกุ้งนับอย่างรวดเร็วนะคะ คุณครูกุ้งนับได้19เม็ด เนาะ นะคะ ถัดไปลูกปัดรูปที่2ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ14ไหมลูก14นะคะ ต่อไปสุดท้าย16นะคะ ลูกปัดรูปแรก19เม็ด ลูกปัดรูปที่2นะคะ14เม็ด ลูกปัดรูปที่3 16เม็ดนะคะ คราวนี้เรามาดู ต่อไป เขาบอกว่าให้เอาจำนวน19 14 16ไปแสดงบนเส้นจำนวนนะคะ ไปดูเส้นจำนวนกันเลยนะคะ อันนี้คือเส้นจำนวนนะลูกนะเด็กๆลืมเส้นจำนวนหรือยังคะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะคุณครูกุ้งจะมาแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนเลย อันแรกนะคะ19วงกลมไว้เลยนะคะ ต่อไปอะไรลูก14ต่อไปอะไรคะ16เห็นไหมคะ คราวนี้อันดับต่อไป โจทย์บอกว่าให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เด็กๆสังเกตจำนวนไหนที่อยู่ใกล้ 20 มากที่สุด นะคะ จำนวนไหนที่มากที่สุดคะอยู่ทางด้านขวามือของเด็กๆเลยนะคะ จำนวนไหนมากที่สุดเอ่ย ใช่แล้วค่ะจำนวนใดที่ใกล้ 20 มากที่สุดจำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะ ต่อไปจำนวนไหนเป็นจำนวนน้อยคะ มากน้อยครูเอาน้อยมาเขียนไว้ก่อนนะคะ มากไปหาน้อยครูก็เอา 14 เพราะว่า 14 อยู่ใกล้ศูนย์มากที่สุดเลยอะ เนาะอยู่ใกล้ศูนย์ตรงนี้ฝั่งนี้มากที่สุดเลย 14 จึงน้อยที่สุดนะคะ แล้วตัวไหนที่ยังเราไม่ได้เติมหรอกก็คือ 16 นะคะก็คือมัน จะเรียงจากมากไปน้อยนะคะ มากไปน้อยนะคะ 19 16 แล้วก็ 14 ถ้าเรียงลำดับน้ำหนักสมมติเนาะเปรียบเทียบคนที่หนักมากที่สุดสมมติเนาะ19 หนัก 19 กิโล อีกคนหนัก 16 กิโล คนที่หนักน้อยสุดก็คือ 14 เนาะอันนี้เป็นการแสดงจำนวนนะคะเด็กๆก็ลองนึกภาพตามแล้วก็ ลอง เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงเนาะนะคะ มีใครหนัก 19 ไหมลูก มีนะลูกคุณครูก็หนัก 19 20 ประมาณนี้แหละ มีใครหนัก 16 ไหมคะ 14 นี่คือน้อยมากเลยนะลูก นะคะคนไหนที่น้ำหนักตัวน้อยกว่า 19 20 เนี่ยคุณครูคิดว่า เด็กๆควรกินให้เยอะกว่านี้นะคะ ลูกนะกินนมเยอะๆกินข้าวเยอะๆนะคะเราจะได้มีแรงเรียนหนังสือนะลูกนะ นะคะ เด็กป.1 แล้วก็คือต้อง เขาเรียกว่าไงลูกต้องกินอาหารให้มันครบ5หมู่นะคะ กินเยอะๆนะลูกนะกินเยอะๆเลยนะคะ ต่อไป มาดูโจทย์ข้อต่อไปอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปช้อนนะคะช้อนกินข้าวนะคะ เป็นช้อนนั่นเองชอนอช้อนไม่โทช้อนนะคะ ช้อนเราจะเรียกว่าเป็นคันไม่ใช่คันอย่างนี้นะลูกไม่ใช่เกาคันอย่างนี้นะคะ ช้อนลักษณะนามเราจะเรียกเป็นคันช้อน1คัน ช้อน2คันนะ ช้อน3คันนะคะ สิ่งของมันจะมีลักษณะนามต่อ นะคะเช่น ต่อจำนวนมันนะลูกนะ ลักษณะนามก็คือคำที่พูดต่อจากจำนวนนะลูกนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนถ้าเกิดครูสอนเนื้อหา ใกล้ครบแล้วนะเดี๋ยวครูจะทวนวิชาภาษาไทยเรื่องให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะนามของสิ่งของนะลูกนะ คุณครูก็จะพยายามแบบ ไม่อัดเยอะเกินไปนะคะคุณครูก็กลัวเด็กๆจะเครียด ก็จะพยายามแบบ เอาแบบฝึกหัดไม่ต้องเยอะมากเนาะนะคะ เด็กไม่เครียดแล้วก็ผู้ปกครองไม่เครียดด้วยนะลูกเนาะนะคะอ่ะต่อไปช้อน เหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะเขาให้หาจำนวนแสดงจำนวนช้อนแบบแรกแล้วก็เอาจำนวนมาเขียนบนเส้นแสดงจำนวนใช่ไหมคะ แล้วอันดับต่อไปโจทย์ให้เรียงลำดับคราวนี้จะเป็นจากน้อยไปมาก โจทย์ให้ทำ3อย่างนะลูกนะเวลาหนูอ่านโจทย์หนูต้อง คิดก่อนว่าโจทย์ให้ทำอะไรบ้างนะคะอย่างรูปแรก เด็กๆลองนับให้คุณครูกุ้งหน่อยว่ามีช้อนกี่คันคะ กี่คันลูก คุณครูกุ้งนับไว้แล้วเนาะ18นะคะ ต่อไปค่ะ แถวละ4มี5แถว20คัน ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะมีช้อนกี่คันคะ12คันถูกไหมคะ เด็กๆได้เหมือนกับคุณครูหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เนาะนะคะเด็กบางคนอาจจะนับทีละ1นะคะเด็กบางคนอาจจะนับทีละ2นับทีละ2เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องถัดไปถัดไปนะคะแต่ตอนนี้เด็กๆคนไหนยังนับไม่คล่องก็นับทีละ1ไปก่อนนะลูกเนาะ นะคะ อ่ะ คราวนี้ไปทำอะไรเอ่ยไปแสดงจำนวนบน เส้นจำนวนกันค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยที่เรานับเมื่อกี้18 20แล้วก็12มาเรียงลำดับค่ะโจทย์ให้เรียงลำดับจาก อะไรนี่ลูกนอยน้อยไม่โท น้อย น้อยนะคะน้อยเด็กๆต้องฝึกสะกดด้วยนะคะ ปอไอไปมออากอมาก น้อยไปมาก มากจะเป็นมอม้ามากนะคะ อ่ะคราวนี้เด็กๆออกมาเรียงเลยลูกอันไหนน้อยสุดคะ เลขอันไหนน้อยสุดเลขอันไหนอยู่ใกล้ศูนย์ที่สุดนี่ เหลืองเหลืองเหลืองใบ้ให้ว่าเหลืองเหลือง ถูกต้องจ้าคือเลข12นะลูกนะ ต่อไปเลขอันไหนมากสุดเลยเนี่ยใกล้20ทับ20ไปแล้วเนี่ย ก็คือ20นั่นเองนะคะมากสุดเลย แล้วเลขอะไรอยู่ตรงกลางคะที่เราจะไม่ได้เอามาเขียน18นะลูกนะอ่ะเราได้คำตอบแล้วค่ะ ได้3อย่างที่โจทย์ต้องการเลยนะคะเรียงลำดับจากน้อยไปมากเราก็จะได้ว่า12 18แล้วก็20ค่ะนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ย นะคะคราวนี้เด็กๆเรามาดูสรุปกันบ้างนะคะการเรียงลำดับจำนวนทำได้โดยการเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่แล้วเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย เปรียบเทียบจำนวนนับทีละคู่ก็คือครูเอาจำนวน2จำนวนมาเปรียบเทียบกันก่อนเนาะนะคะว่าอันไหนน้อยอันไหนมากนะคะแล้วก็ค่อยเอาอีกตัวหนึ่ง มาแทรกตรงกลางนะคะความหมายตรงนี้ ต่อไป การเรียงลำดับจำนวนโดยใช้เส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ซ้ายสุดก็คืออยู่ใกล้ศูนย์ที่สุดนะลูกก็จะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด นะคะและจำนวนใดที่อยู่ทางขวาสุดทางขวาสุดนี่นะลูกนะ ก็จะเป็นจำนวนที่มากที่สุด นะคะแล้วค่อยเอามาเรียงจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยนั่นเอง พอจะเข้าใจไหมเอ่ย นะคะพอเด็กๆเข้าใจแล้วเด็กๆก็มาทำแบบฝึกหัดหน้า116นะคะ นะลูกนะทำหน้า116ไม่ยากเลยนะคะอย่าลืมวงกลมแสดงจำนวนก่อนนะลูกนะ เด็กๆอย่าลืมวงกลมแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนก่อนนะคะแล้วค่อยเอาตัวเลขมาเรียงนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ อย่าลืมย้ำอย่าลืมเดี๋ยวครูจะตรวจแบบฝึกหัดนะใครลืมจะต้องได้ทำเพิ่มนะ อีกรอบนะคะอย่าลืมวงกลม บนเส้นแสดงจำนวนก่อนเข้าใจไหมคะแล้วค่อยเอาตัวเลขมาเรียงลำดับเข้าใจไหมลูก ไหนใครเข้าใจบ้างคะ เก่งมากนะคะ ต่อไปหน้า117อันนี้นะคะเด็กๆก็เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เอาตัวเลขมาเรียงได้เลยนะเอาตัวเลขมาเรียงได้เลย นะคะ ข้อ 2.3 เด็กๆจะสังเกตว่ามี4จำนวนเด็กๆต้องดูดีๆนะคะ เรียงจากน้อยไปมากนะเอาตัวน้อยมาเขียนไว้ก่อนเอาตัวมากเขียนไว้ด้านหลัง เหลืออีก2ตัวเด็กๆค่อยเอามาวิเคราะห์นะคะ ส่วนข้อ 2.4 มี5จำนวนมากเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆคิดนะเอาตัวน้อยมาเขียนไว้ตรงหน้าสุดนะลูกนะตรงหัวแถวเลย นะคะแล้วเอาตัวมากไปไว้ด้านหลัง เหลือตัวเลขอะไรบ้างเด็กๆก็ค่อยๆเรียงนะ ค่อยๆทำนะคะ แบบฝึกหัดมี2หน้า เพิ่มเติมนะคะอันนี้ให้ทำลงในสมุดนะคะเพราะว่าวันศุกร์ คุณครูขอเพิ่มให้อีกหน้าหนึ่งได้ไหมคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะเพราะในหนังสือมันจะเป็นแบบน้อยไปมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำลงในสมุดอีก5ข้อนะคะเป็นมากไปน้อยนะลูกนะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์เด็กๆมีเวลาทำตั้งกี่วันนะลูก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ได้นะคะเด็กๆจ๋า นะคะ เด็กๆก็เขียนวันที่แล้วก็เขียนโจทย์แล้วก็เอาตัวเลขมาเรียงนะคะ นะลูกนะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจสามารถทักไลน์ส่วนตัวคุณครูได้นะคะ ว่าคุณครูขาหนูเรียงเลขถูกไหม นะคะ อ่ะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ งานในวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 20 นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 116 ถึง 117 นะคะ แล้วก็ทำคณิตในสมุด 5 ข้อนะคะ จากมากไปหาน้อยนะคะ 5 ข้อเองนะเด็กๆไม่ยากนะคะ เด็กๆจ๋า นะคะ หวังว่าเด็กๆจะส่งงานคุณครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้นะลูกนะ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ คณิตไม่เยอะนะ วันนี้ นะลูกเนาะ จะทยอยส่งคุณครูหน่อยนะคะ ยังไงก็ วันนี้ก็สวัสดีก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายจ้า